นี่ ไอช่อนไอช่อนสวยงามเลยน่าจะครึ่งโลได้อยู่ ปล่อยหนาลอกว่าพังเลยกินแล้วดึง ก็ต้องปล่อยดอกวัดโลด นี่ อีกหนึ่งตัวโอ้โห ตัวนี้ก็6 ขีด 7 ขีดได้อยู่นะครับตัวนี้ นี่แน่ นี่แน่กระโดดโชว์ช็อตเด็ด ช็อตเด็ด2 โลแล้วมั้งครับตัวนี้ ความพยายามอยู่ที่ไหนความพยายามอยู่ที่นั่น บอกแววบอกแวว เกือบ2 โลแล้วครับตัวนี้บอกแล้วความพยายามอยู่ที่ไหนความพยายามอยู่ที่นั่นโอ้โห สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสุขุสุคนนะครับเนาะ ห่างหายไปโดดนะครับในการ ลอกปลานะครับเนาะ มาตีปลาให้พี่น้องได้รับชมกันแน่นะครับสลับสับเปลี่ยนกันไปนะครับระหว่างตกปลากดนะครับเนาะ อ่ะโอเคทริปนี้จะเป็นยังไงนะครับมาย่ำมือแรงละนะครับ3 โมงกว่าๆเกือบ4 โมงแรงแล้วนะครับเนาะ จะมีผลงานมาฝากพี่น้องวอนะครับตะขอคมระบวยนะครับนี่ มีทั้งแบบ ใส่ตะกั่วนะตะกั่วเป็นแบบ3 กรัมนะครับถ้าใครอยากจะตีไกลหน่อย นะครับใช้ อยากได้ระยะไกลหน่อยก็ใช้แบบตะกั่ว นะครับนี่ ผมใช้แบบไม่มีตะกั่วขนาด CO นะต้องเอา CO ไว้ก่อนครับพี่น้องครับเพราะว่าไม้แบบนี้เขาเสี่ยงในการ เจอตัวใหญ่ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะใหญ่จะมีให้เจอหรือเปล่านะครับเนาะก็มาติดตามเราช่วงกันเบิ้งนะครับเนาะอ่ะโอเคครับพี่น้องครับอยู่ที่หนองหลวงนะครับเนาะนะครับเดี๋ยวบอกขั้นก่อนนะครับคันใบสันนะครับเวท 12-25 นะครับลอกเบอร์ 2005 นะ G-Max 2005 นะครับสายนี้ลอกก็เป็นสาย PE 2 นะครับเนาะ กินยุ่งนะครับ ไปละดึงไปละ กัดได้ซื้อ กล้องมันตัดไปครับ พอดีตากแดดอยู่นะครับเนาะกล้องมันฮีทครับพี่น้องครับอ่ะตัวแรกนะครับแหกหมานด้วย นะครับ ไอช่อนสายงามโอ้ เสียดายครับพี่น้องครับ ยืนอยู่กลางแดด <laughs> ร้อนจัดร้อนจัด กล้องตัดไปเลยนะครับอ่ะตัวแรกนะครับเอามาโชว์นี่ ไอช่อนสายงามเลยน่าจะครึ่งโลได้อยู่ นะตัวนี้นะครับน่าจะครึ่งโลนะครับ อ่ะตัวแรกแหกมันในการล่อปลานะครับประเดิมด้วยไอช่อนตัวงามๆตะขอคมระบวย CO แบบไม่มีตะกั่วครับพี่น้องครับ เบื่อกล่องเลยครับพี่น้อง ทนความร้อนบ่ไหว เฮ้ยขนาดกลางห่มหันได้เลย มันร้อนครับพี่น้องครับ ปลาค่ออีกตัวครับพี่น้องครับไงอยู่ตัวนี้ ไอช่อนเป็นออเดิร์ฟไอช่อนเป็นออเดิร์ฟ ไอดูเดี๋ยวตามมาที่หลังนะครับเนาะ โอ้ เกือบโลครับตัวนี้ คุณนะ มันมาหากินนะครับปลาแถวข้างหน้าเลยครับปลาคอนะครับเพราะว่าน้ำมันขึ้นไหมนะครับเนาะ นี่ อีกหนึ่งตัวโอ้โห ตัวนี้ก็6 ขีด 7 ขีดได้อยู่นะครับตัวนี้ โอ้แก้วครับพี่น้องครับ อ่ะยังใช้ตะขอคมระบวยแบบไม่มีตะกั่วนะครับ CO อยู่นะครับผมนะใครอยากได้นะครับสั่งมาได้นะครับเดี๋ยวผมจัดให้นะครับแบบไม่มีตะกั่วนะครับชุดละ50 บาท นะครับ แล้วก็แบบมีตะกั่วชุดละ60 บาท นะครับเนาะสั่งกี่ตะขอก็ได้นะครับค่าส่ง50 บาท นะครับ จัดส่งให้เลยนะครับผมตะขอมันหมานตะขอดีๆตะขอคมระบวยฝากไว้ด้วยครับ ลุยต่อ เป็นคลื่นตามมา คลื่นใหญ่เลยครับ จะกัดหรือเปล่ายังโมโหน้ำเนาะ เหมือนเดิมครับพี่น้องครับ หำบ่เปียกบ่ได้ป่า <laughs> ลุยมานะครับ น้ำท่วมประมาณ ขลำครับพี่น้องครับ <laughs> เดี๋ยวไปข้างนอกนะครับเนาะเมื่อกี้นี่ไล่มาตัวเดียวนะครับบอกกัด นะครับคงจะมีตัวต่อไปอยู่นะครับลักษณะมัน ยังบ่ดุเท่าที่ควรนะครับป่า ยังไม่ดุเท่าที่ควรนะครับเดี๋ยวตื้อไปอีกสักระยะก่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็เพิ่ง4 โมงกว่าเอง นะครับเนาะ สงสัยกินค่ำครับพี่น้องครับ ไปเดี๋ยวย่างออกไปหาไม้ดีๆครับพี่น้องครับ ก็กินนิ่มเถอะครับพี่น้องครับ โอ้ กินนิ่มๆ กินละแวงครับ กินละว่าง <laughs> ต้องใส่ตัวน้อยครับเนี่ย กินนิ่งๆนิ่งๆเอ๊ะมันขาบไปแล้วมันบด กลืนครับพี่น้องครับ ขาบไปแล้วไม่ยอมกลืน มันระแวงครับ ปลาตัวน้อยมันชอบระแวง นะครับเอาขาเขียดไปกิน กัดกุ๊บ แล้วบ่กลืนครับ <laughs> ฮะสร้างมันของเฮาครับพี่น้องครับมันมากัดบ่โดนกับบ่เป็นหยังครับบ่ต้องไปพยายามที่จะไปใส่สองตะขอสามตะขอหรอกครับพี่น้องครับ ถ้ามันโตมันจะกินมันกลืนเลยครับ อันนี้มันโตน้อยครับมันต้องเอามันแล้วนะครับเนาะ โอเคครับพี่น้องครับค่ำแล้วนะครับเนาะมื้อนี้นะครับได้ผลงานกับบ่มีช็อตกัดที่งามๆเด็ดๆให้พี่น้องได้รับชมกันเลยเดี๋ยวผมมาต่อมื้ออื่นนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวติดตามรับชมกันมื้ออื่นนะครับว่าจะมีช็อตเด็ดๆช็อตมันๆช็อตกัดดีๆให้พี่น้องได้รับชมกันบ่นะครับกับผลงานตะขอคมระบวยนะครับเหยื่อเขียดสดนะครับผมโอเคพรุ่งนี้เจอกันใหม่ See you โอเคครับพี่น้องครับมาพอกันในอีกมื้อนึงแล้วกันนะครับเนาะก่อนจะออกหมายวันนี้นะก็ เหมือนเดิมนะครับขอบคุณพี่เจมากนะครับที่สนับสนุนนะครับผมกับข้าวกับแก้มก็ได้นะครับผลิตภัณฑ์ของไส้กรอกนะ AFM นะครับเนาะเติมพลังกันครับพี่น้องครับ นะวันนี้ก็จะเป็น สองเมนูนะครับมีลวกจิ้มกับยำนะครับเนาะ ที่เอามา ให้พี่น้องชมวันนี้เป็นสินค้าตัวใหม่นะลูกชิ้นปลาลักบี้เยาวราชนะครับรูปทรงลักบี้ นี่นะครับ นี่ ลวกจิ้มง่ายๆเนาะ แล้วก็ นี่ ครับ เป็นยอไก่พริกไทยดำ นะ ยำก็แซ่บ ทำอย่างอื่นก็ได้ นะยอไก่พริกไทยดำ ลวกจิ้ม ได้ ตัวต่อมาก็คือนี่ ไส้กรอก ลมควันหนังกรอบ4ชีส นะครับนี่เป็นแบบนี้4ชีสมีอะไรบ้างก็มีครีมชีสนะครับมอสซาเรลล่าชีสนะครับกาบองใบชีส พาร์มิซานชีสนะครับ4ชีสข้างใน นี่ ข้างใน มีชีสอยู่ เมนูต่อไปนะยำรวม นี่ ใส่เข้าไปเลย เครื่องยำก็ไม่มีอะไรมาก พริกหอมแดงมะเขือเทศขึ้นช่าย จิ้มสามรสราดลงไป อร่อยแบบง่ายๆ สไตล์ ไส้กรอก AFM แค่นี้ ก็มีพลังในการถ่ายคลิปตกปลาลุยป่า ทำภารกิจต่างๆของพี่น้องแล้ว ฝากด้วยครับไส้กรอก AFM มื่อนี้เป็น ชะโดตัวแรกนะครับเป็นหมายคลองก่อนที่จะเข้าอ่างเก็บน้ำหนองหลวงนะครับเป็นชะโดป๊อกนะครับ รุ่นกำลังดื้อเลย กำลังขี้ดื้อกำลังสุกกำลังซน <laughs> ชะโดป๊อกนะ ดิ้นดีจังเลยเดี๋ยวปล่อยเดี๋ยวปล่อยเดี๋ยวปล่อย อ่ะ บ่ได้ถ่ายช็อตกัดให้เบิ่งนะครับเนาะ นี่ก็จะลองตั้งกล้องแล้วก็ถ่ายทำให้เบิ่งนะครับนี่ของอยู่ข้างล่างเนี่ยบนสะพานนะครับเนาะอ่ะชะโดป๊อกหนึ่งตัวปลาเดี๋ยวตัวนี้ปล่อยนะครับ ตัวเล็กตัวเล็ก อ่ะ โอเคขอบคุณมาก ตัวแรกครับผมตัวนี้ปล่อยนะครับ เรียบร้อย มีตอดมีตอดครับ มีกัด มีกัดครับโดนครับโดน <laughs> กัดแบบนี้ต้องโดน ขว้างไปไกลเลยนะครับเนาะ เป็นปลาอะไรเอ่ย ไอ้ช่อน อุ้ยหลุด โอ้โห โอ้ย ดึงขึ้นมาหลุดซ้ำครับพี่น้องครับ ปลาค่อตัวงามเลย โอ้ มันติดหญ้าครับพี่น้องครับ นะ ค้างอยู่หั่น ค้างอยู่ข้างล่างนะครับ ลงเอาก็เสี่ยง อย่าเสี่ยงเลยครับท่านผู้ชม <laughs> หายเงียบไปเลยครับพี่น้องครับ ไม่กัดเลย อ่ะ เปลี่ยนหมายครับพี่น้องครับ เอาแล้ว เอาแล้ว ดึงไปบักละ ดึงไป สวบที่ละบาดเนี่ย สวบมันถืกกันไหมล่ะ เฮ้ย <laughs> มึงมีเรดาร์ทีเดียวนี่ สวบแนวนี่ ถืกแล้วปะเนี่ย เอาไป ถืกแล้วปะเนี่ย <laughs> ปลาใหญ่บ่มี เล่นอีป๊อกนี่แหละครับ <laughs> ถือว่ามา warm up warm up ก่อนที่จะเจอตัวใหญ่ๆ มันต้องผ่านตัวเล็กๆ นี่ไปก่อน <laughs> นี่ เล่นแต่อีป๊อก เอ้า มีตัวใหญ่ให้เล่นก็เล่นอีน้อย อีป๊อกๆ นี่ไปก่อนนะครับเนาะ วอร์มร่างกายนะครับ เพราะว่าบ่ได้ล่อปลามาโดนแล้วครับพี่น้องครับ เมื่อวานแล้วก็มื้อนี้นะครับ ก็พอได้ยืดเส้นยืดสายนะครับ พอได้มีคลิปการล่อปลาให้พี่น้องนะครับ บางท่านก็ขอมานะครับ รีเควสต์มาว่าอยากให้เบิ่งล่อปลาเนี่ยก็จัดให้ครับพี่น้องครับ ไม่ขัดจัดให้ตลอด <laughs> อ่ะ อีป๊อกนะครับผมปล่อยไปก่อนเนาะ มันยังบ่ใหญ่ เอาไปก็มีแต่ก้าง โอ้ กัดทั้งหน้าเลยปะนี่ แต่คักเนาะ <laughs> มอนโตปล่อยลงเมื่อกี้นี่บ่สวบ <laughs> ย่ามันเป็นปลาค่อที่บ่ นี่จังใด โอ้ย ก็ปล่อยลงเมื่อกี้นี่มาสวบกับโพดโพดเด้อ ปล่อยหนาลอกว่าหันเลยกี่เราดึง บ่ต้องปล่อยดอกวัดโลด เล่นอีปอกไป แก่ขั้นใหม่ขั้นมือไปก่อนครับพี่น้องครับนี่ จริงๆแล้วรุ่นเนี่ยเอาไปทำแดดเดียว ย่างลมควันนะ หมักดีๆนะครับทำแดดเดียวย่างลมควันนะครับแล้วก็เอาไปทำพวกยำปลาแห้งอะไรเงี้ย มันจะ เข้าท่ามากเลยนะแต่ว่ามันตัวเล็กอยู่ผมก็ไม่อยากเอานะครับพี่น้องครับโอ้ย ผมอยากปล่อยครับพี่น้องครับ อ่ะเดี๋ยวหาตัวต่อไปนะครับเนาะหาตัวใหญ่มาให้พี่น้องได้รับชมกันแล้วกันนะครับผมแม่อากาศกำลังดีครับปลากำลังดุกำลังกัดดีครับพี่น้องครับไปลุยต่อ ลักกินอยู่ข้างหน้าเลยจ้ะเฮ้ยคักแท้วะ คักแท้คักแท้คักแท้ ไปแล้วกี่ โอ้โน ฝ่านี่ก็ได้ อยู่เทิงหัวนี่เลยห่วงบุ้ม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 อยู่ เอาละครับ ต้องลากค่อยๆลากให้มันกิน น้ำเยียบ้าน ไม่โดนไม่โดน ค่อยกลืนเหยื่อครับมันตัวน้อยครับ กลืนเหยื่อยากจังหน่อย เอาแล้วครับพี่น้องครับ เอาแล้วอุ้ยไม่โดน ตามอยู่ครับ ตามมาถึงข้างหน้าเลย ไป ปล่อยไปปล่อยไป ไหลลึกๆ ตามมา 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 บอกกิน คือสิลาบที่บางส่ง กินหลายเทื่อละ กินปลายน้ำเลยครับ กินไก่แท้ โอ้ยยังบ่อยู่อยู่ จักเสียกับมันแนวไหน โอ้บ่ได้ก็คือบ่ได้ฮ้อนตัว ความพยายามอยู่ใส ความพยายามก็อยู่หันละ นี่แน่ นี่แน่กระโดดโชว์ช็อตเด็ด ช็อตเด็ด2 โลแล้วมั้งครับตัวนี้ ประมาณ2 โลครับปลาค่อครับ สะใจไหมน้อง ความพยายามอยู่ที่ไหนความพยายามอยู่ที่นั่น บอกแววบอกแวว เล่นของใหญ่เลยบาทนี้ เกือบ2 โลแล้วครับตัวนี้ ไม่แน่อาจจะถึง2ครับ โอ้โห บอกแล้วความพยายามอยู่ที่ไหนความพยายามอยู่ที่นั่นโอ้โหครับผมพี่น้องครับตัวนี้กัด ตะขอคมระบวยนะ CO แบบไม่มีตะกั่วนะครับ เหยื่อเขียดสดนะครับโอ้โหตัวนี้ มันกัดอยู่หลายเทื่อครับพี่น้องครับกัดกุ๊บกัดกุ๊บแต่ไอ้ที่ตามมาผมบ่แน่ใจว่าจะเป็นตัวนี้หรือเปล่านะครับน่าจะเป็นชะโดหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจอุ้ยอุ้ย อย่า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  <laughs> กระโดดลงน้ำก็ไม่หลุดครับ เขาลึกอยู่ตัวนี้ เข้าถึงลำคอ มานี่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  อุ้ยโอ้ หาขัว อึ๊บทริปนี้ก็จะเป็นทริปที่ลองหมายนะครับ ออกกำลังกายหน่อยนะครับบ่ได้ล่อป่ามาโดนนะครับตั้งแต่หมู่ว่านนี่ นะครับ แล้วก็มานี่มือนี่นะผลงานกับอย่างที่เห็นนะครับหมู่ว่านนี่ผลงานกับบ่เป็นชิ้นเป็นอันได้ปลาคอกับ2ตัวช็อตกัดเด็ดๆกับบ่มีพี่น้องได้รับชมกันแต่มือเนี่ย บอกได้เลยว่าช็อตกัดเด็ดๆแล้วก็ไซส์เด็ดๆตัวนี้น่าจะ เกือบ2โลนะ โอเคฝากไว้ด้วยตะขอคนระบวย CO แบบไม่มีกลัวนะครับผมลุยต่อ จวดคักไปเลย ขึ้นท่าเลย ขึ้นท่าเลยเตี๋ย มีจักตัวเอาออกมาให้หมด น้ำมาแล้ว สองไม้น้ำเลย งับทำไม งับทำไม น้ำมือซื้อว่าย่อมงับครับ <laughs> มันเป็นของแท้ ไงครับตัวนี้ไง โอ้กัดผู้โดนกัดผู้โดนตาม โอ้มีเปอร์เซ็นต์ที่จะโดนของไงครับนี่ผมนะครับตามมา โอ้โห มองงับครับมองงับมองงับ เอาไหม เอาไหม โอ้มีเปอร์เซ็นต์ที่จะโดนของไงนะครับอาจจะเป็นปลาคอไงก็ได้ครับ มันงับแบบบ่เต็มใจงับครับ ตามกบน้อย ตามกบน้อยแต่ไม่ยอมกัดแต่ไม่ยอมกัดคลื่นใหญ่มาก คลื่นใหญ่มาก จะกัดหำกูไหมเนี่ย ตามหอดหนาบ้าน โอ้ยตัวนี้ สุดยอดสุดยอดครับ เนี่ยครับตามกบน้าน้อยนะครับ กบน้าน้อย ฉายาน้าน้อยกบไม้ใส่เจ็บเอวนี่ เริ่มค่ำแล้วเริ่ม ตามเฉยๆครับ ตามมาดูเหยื่อแล้วก็ไม่กัด แทนที่จะกัดดีครับ อากาศนิ่งๆครับพี่น้องครับ บรรยากาศรอบๆนะครับเนาะ นะครับ รอบหนองหลวงนะครับ หมายเยอะแยะนะครับ หนองหลวงนี่ นะครับ หมายงามๆทั้งนั้นเลย น้ำมันขึ้นครับพี่น้องครับ ตามตะฝั่งนี่เดินตีได้สำบายเลยนะครับ รอบหนองหลวงเลย ครับ นี่ สภาพหมายงามครับพี่น้องครับ โอ้ สุดยอด หมายแบบนี้ก็มีสิทธิ์เจอตัวใหญ่ๆได้นะครับเนาะ ก็ตามตัวใหญ่ๆมาอีกนะครับ ปลาค่อก็ตัวใหญ่ ครับ ที่ตามมานี่ก็บ่แน่ใจเลย นะครับ แต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นปลาค่อใหญ่นะครับพี่น้องครับ มันตามมาแต่บ่กัดนะครับเนาะ เสียดายครับพี่น้องครับ แหม ตัวสุดท้ายเนี่ยครับ ตามมานะครับ ตัวใหญ่เลยนะครับ มีสิทธิ์ได้ลุ้นไซส์ใหญ่นะครับ ผมว่าน่าจะเป็นช่อนใหญ่แน่นอน เพราะว่ามันค่อยๆตามมา ค่อยๆตามมา ถ้าเป็นชะโดเนี่ยมันจะเร็ว นะ แท้ลักษณะเงี้ยผมว่าน่าจะเป็นปลาช่อน โอ้ เสียดายครับพี่น้องครับ เดี๋ยวทริปหน้าค่อยมาแก้มือกันใหม่ นะครับ สำหรับหมายแถวๆเนี้ยนะครับเนาะ มีสิทธิ์ได้เจอไซส์ใหญ่แน่นอน อ่ะ ขอบคุณนะครับ ยังไงก็ฝากแชร์ ฝากไลค์ ฝาก Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันนะครับ สำหรับช่องรอกลั่นคันโก่งเนาะ มื้อนี้ขอบคุณหลายๆนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับเนาะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวทริปหน้าเจอกันใหม่นะครับเนาะ Subscribe กันไว้ดีๆนะครับ แมตช์นี้ล่ำลากันไปก่อนนะ ออกหมายทุกครั้งขอให้ทุกท่านรอกลั่นคันโก่งทุกคน เดี๋ยวเจอกันใหม่ทริปหน้า ทริปนี้ สวัสดีครับ See you.